หน่วยที่ ยี่สิบเอ็ด สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เรื่องประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำมนต์อีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆจ๋าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีชื่อหน่วยว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ และในวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สี่ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ประโยชน์และโทษจากคนหรือมนุษย์นะคะ คนเรานะคะสามารถที่จะสร้างตึกสูงๆ อาคารสูงๆนะคะ เอาไว้ให้เรานั้นอยู่อาศัยหรือว่าเอาไว้ให้เราทำงาน สามารถที่จะสร้างถนน สร้างรถยนต์ เครื่องบิน แม้กระทั่งเทคโนโลยีต่างๆที่เราใช้อยู่นะคะ เช่น โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ มนุษย์เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างได้นะคะ เก่งมากๆเลย แต่มนุษย์เราก็ยังมีโทษนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องไปใช้ทรัพยากรธรรมชาติอาจจะทำร้ายทรัพยากรธรรมชาติได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์และโทษจากพืชหรือต้นไม้นะคะ อย่างแรกก็คือนำมาเป็นอาหารค่ะ มีประโยชน์มากๆเลย ทั้งผักผลไม้ที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรานำไม้นะคะ นำมาสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยค่ะ แล้วก็ยังนำมาเป็นของใช้ต่างๆ เช่นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ของเล่นต่างๆนะคะ ที่เราใช้งานอยู่ และก็ยังเป็นที่อาศัยของสัตว์ต่างๆด้วยค่ะ ส่วนโทษของพืชและต้นไม้นะคะ บางชนิดอาจจะมีพิษค่ะ ทำให้เราเป็นอันตรายได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์และโทษจากสัตว์นะคะ สิ่งแรกเลยเราก็นำมาเป็นอาหารค่ะ เช่นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ แล้วก็เนื้อปลานะคะ และก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะ เช่นไก่ ไข่เป็ดนะคะ เรานำมารับประทาน และก็ยังนำนมวัวหรือว่าน้ำผึ้งนะคะ มารับประทานค่ะ และก็ยังมีประโยชน์คือนำสัตว์นะคะ มาเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินเป็นเพื่อนกับมนุษย์ และยังนำสัตว์นะคะมาใช้งาน เช่นสมัยก่อนเราก็จะใช้ควายไว้ช่วยไถนา หรือว่าช้างเนี่ยเอาไว้ช่วยลากซุงนะคะ แต่ว่าสัตว์เนี่ยก็ยังมีโทษนะคะ ก็คือความดุร้ายของเขานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อย่างแรกนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยก็คือ โทรศัพท์มือถือค่ะ เอาไว้ติดต่อสื่อสาร แต่ข้อเสียนะคะ ถ้าใช้งานจ้องหน้าจอมากเกินไปก็จะทำให้สายตาเสียได้นะคะ ต่อไปเครื่องเล่นก็มีประโยชน์ก็คือ ทำให้เด็กๆนะคะ ได้เล่นสนุกออกกำลังกาย แต่ข้อเสียก็คือถ้าเด็กๆไม่ระมัดระวังเนี่ย ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ต่อไปเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ก็ช่วย อำนวยความสะดวกให้เรา แต่ถ้าเราใช้ไม่ระมัดระวังก็อาจ เกิดโทษได้ อาจจะทำให้เกิดไฟดูดหรือว่าไฟช็อตได้ค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ เริ่มจากดวงอาทิตย์ก็ให้แสงสว่าง แล้วก็ให้ความร้อนกับเรา และก็ดินนะคะ เป็นทรัพยากรธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ไม่มีชีวิต แต่ว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เอาไว้ปลูกพืช ปลูกผักนะคะ เอาไว้ให้เราได้รับประทานกัน และรวมถึงน้ำนะคะ ที่เราใช้อยู่ ใช้ดื่ม ใช้อาบนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวัน เราใช้น้ำเยอะมากๆเลย ถ้าร่างกายเราขาดน้ำนะคะ เราจะไม่สามารถอยู่ได้นะคะเด็กๆ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งให้นักเรียนดูภาพต่อไปนี้ แล้วเขียนเครื่องหมายถูกเพื่อบอกประเภทของสิ่งไม่มีชีวิตให้ถูกต้องนะคะ ประเภทของสิ่งไม่มีชีวิตก็คือมีอยู่สองประเภทก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับคนสร้างขึ้นมานะคะ เด็กๆก็สังเกตรูปภาพแล้วก็ใส่เครื่องหมายให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆมาดูด้านล่าง ด้านล่างเขาบอกว่าให้นักเรียนนับภาพและเติมตัวเลขให้เท่ากับจำนวนรูปภาพนะคะ และนี่ก็คือใบงานภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งให้นักเรียนสังเกตรูปภาพนะคะ ถ้ารูปเป็นสิ่งมีชีวิตให้เด็กๆเขียน ตัว L กับตัว T นะคะ แต่ว่าถ้ารูปนั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เด็กๆเขียนตัว N ตัว L แล้วก็ตัว T นะคะ และนี่ก็คือใบงานภาษาจีนสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งให้นักเรียนระบายสีสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนของวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะ แต่คุณครูอยากฝากให้เด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเนี่ย เด็กๆต้องเขียนชื่อให้ครบทุกๆแผ่นเลยนะคะ เพื่อเวลาที่คุณครูมาตรวจเนี่ยจะได้ให้คะแนนถูกคนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ